ครับพี่น้องผม ท่ามกลางบรรยากาศยามตี 5 กว่าๆ พี่น้อง ตี 5 กว่าๆ แล้วฟ้าแบบนี้ สีทองผ่องอำไพ ครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อย เฮ็ดไปกะติดเหลืองคือเก่า บ่าวมีบ่ได้สนใจดอก คลิปแบบนี้บ่าวมีก็งึดอยู่ ถ่ายหนูซื่อก็ผิดเดียน ถ่ายหนูซื่อๆ ก็ผิด เอา บ่เชื่อลองเบิ่งนะครับเด้อ มาเริ่มกัน ท้าพิสูจน์ บางคนบ่เชื่อ บางคนว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่ เอา มา คือบ่าวมีสิหลายเฮ็ด เพราะว่ามื้อนี้บ่าวมีสิได้เฮ็ดหนูไปส่งลูกพี่ใหญ่ เพิ่นอยู่บ้านทุ่งแต้นะครับเนาะ 4 กิโล ก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหนูกันว่าเฮาสิคัดได้ส่ำใดแบบใดเนาะครับเนาะ เฮ็ดหนูมันก็ต้อง เฮ็ดฟาร์มหนูมันก็ต้องมีการค้าการขายเกิดขึ้นละ เอาพี่น้องซอยบอกบ่าวมีแหน่เด้อครับเด้อ ว่าบ่าวมีเอาตัวใด ตัวนี้ก็โลกว่า ตัวนี้ก็โลกว่า อันนี้ได้ลูกสองหุ่นสามหุ่น อันนี้เป็นหนูธรรมชาติเลือดร้อยเด้อครับเด้อ มันสิจ้องเล่นเฮาอยู่ตลอดนี่ นี่มันสิจ้องเล่นเฮาอยู่ตลอดนี่ นี่ อันนี้เป็นหนูธรรมชาติเลือดร้อย แต่ว่าเป็นตัวแม่ บ่าวมีหางมาได้กับมือ นั่น ตาย่าน นั่นรุ่นลูกรุ่นแรก นั่นรุ่นสองพี่น้องนั่น เห็นว่ามันสิต่างกัน รุ่นแรกกับรุ่นสองอยู่นำกัน แต่ว่าก็อยู่นำกันได้พี่น้อง โหด โหดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหนูธรรมชาติแล้วมันสิตกใจแล้วก็สูนผิดปกติ นี่แหละครับธรรมชาติของมัน แต่ว่าตัวนี้นี่ฟาร์มอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่าวมีต้องการเลือดที่มันตัวใหญ่เนาะครับเนาะ ให้เข้าใจตามนี้ เอา บ่ต้องห่วงครับ อยู่กับบ่าวมีความสะอาดเรียบร้อยนั่นมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนบ่อนี่บ่าวมีได้เอาออกไปแล้วเด้อครับเด้อนี่ ได้เอาออกไป อาหารยัง น้ำยัง ถิ่มครับ น้ำใหม่ๆ เฮาก็ต้องถิ่ม ถิ่มเพื่อรักษากระป๋องไว้ ยากพี่น้อง เฮ็ดมันไม่ใช่ธรรมดานะ เฮ็ดฟาร์มนี่บ่ธรรมดา นี่ครับ เอาป่องไว้เพื่อตัวอื่นมาเนาะครับเนาะ เฮาสิได้ย้ายคอกย้ายใดพี่น้อง เฮาสิได้ย้ายคอกย้ายใด เฮาก็จำเป็นต้องเอาไว้ เอา มาเบิ่ง ตะเว็นก็สิแดงขึ้นเรื่อยแล้วครับ บาดนี้บ่ที่เป็นปัญหา บ่าวมีสิเว้าฟังนี่ เห็นบ่นี่ คือ มันสิมีหนูตัวหนึ่งถืกกัดพี่น้อง มันสิมีหนูตัวหนึ่งถืกกัด ลาบ่าวมีก็เจียแล้ว เห็นบ่ บ้วยเจียปุ๊บ มันสิเคี่ยนั่นเคี่ยนี่ใส่ น้ำดี อาหารดี มันสิเคี่ยนั่นเคี่ยนี่ใส่นี่ เนี่ย คือความดื้อของมัน ลูกสามรุ่นพี่น้อง ลูกสามรุ่น พี่น้องว่า พี่น้องแยกออกว่าตัวใดแม่พันธุ์ ตัวใดพ่อพันธุ์ ตัวนี้บ่แม่นแม่พันธุ์เด้นี่ นี่เป็นลูก แต่แม่พันธุ์ที่แท้จริงคือตัวนี้พี่น้องนี่ น้อยๆ นี่ งึดว่าบาดเนี่ย ที่บ่าวมีให้โฟกัสก็คือตัวนี้ มันถืกกัดแล้วมันสิรอดบ่พี่น้อง ได้สามรุ่น บ่าวมี เป็นคอกนี่เป็นคอกที่บ่าวมีลองเลี้ยงรวมเด้อครับเด้อ บ่าวมีลองเลี้ยงรวมซื่อๆ ว่ามันเป็นจั่งใด บ่าวมีลองเลี้ยงรวมซื่อๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีเชี่ยวมาเบิ่งก่อน ตะเล็ดตวนพี่น้อง มันถืกกัดได้จั่งใด เนี่ย ตัวอื่นก็อยู่ได้นะ นี่ บ่าวมีลองเลี้ยงรวมเบิ่งซื่อๆ ว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ตัวนี้เฮามาเบิ่งกัน เฮามาเบิ่งกัน พี่น้องว่าบ่าวมีควรสิแก้ไขจั่งใดครับ พี่น้องว่ามันสิรอดบ่ คือจริงๆ แล้ว บ่าวมีก็อยากให้รอดนั่นแหละ สิเอานมมาป้อนบ่คือพี่น้อง เพราะว่าโดยความรู้สึกของบ่าวมี บ่าวมีเลยโตนหนูทุกโตนั่นนะ ที่บ่าวมีเลี้ยงมากับมือ แล้วเห็นเป็นจั่งซี้เฮาก็รู้สึกบ่สบายใจ เอาใดดีวะ ปล่อยอยู่กับแม่ก่อนบ่คือพี่น้อง ปล่อยอยู่กับแม่ก่อนแม่นบ่ครับ นี่ แม่นไปลงกับติดเหลืองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบ่าวมีว่ามันมีโอกาสหายอยู่ บ่าวมีว่ามีโอกาสหายอยู่พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องต้องแนะนำมาเด้อครับเด้อ ผู้ใดมีประสบ โดยเฉพาะคุณโตโนเนียมเด้อครับเด้อ ที่มีประสบการณ์ในด้านดูแลหนูมา ต้องบอกบ่าวมีครับว่าดูแลจั่งใดพี่น้อง ได้โตนมัน นี่แม่มันบ่าวมีฮู้เลยนี่ นี่แม่มัน ต้องเอาไว้นำลูก ต้องเอาไว้นำแม่ครับ แต่เทียมันดูแลกันได้ เอาไป อยู่ก็บ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยปละละเลยมันได้เด้พี่น้อง มันบ่ได้แปลว่าจั่งซั้นเลย นี่แหละครับ อาหารเฮาก็ได้ นี่ เปียงเปียงพี่น้อง บ่าวมีบอกเลยว่า ขนาดบ่าวมีเลี้ยงส่ำนี่ แต่กี้บ่าวมีเลี้ยง 20 บ่อ แต่กี้บ่าวมีเลี้ยงเบิด ทุกบ่อต้องมีหนู ออกลูกกันแซวซะ ขายก็บ่หาดบ่ว่าบ่ไหวแล้วพี่น้อง บัดที่นี่บ่าวมีลองลดเบิ่ง ลดที่เอาสายพันธุ์ใหม่ สิลองเพาะพันธุ์ด้วยตามใจเจ้าของเบิ่งนั่นนะครับ ว่ามันสิรอดบ่ เฮ็ดจั่งใด คือจั่งเนี่ย บ่าวมีลองเลี้ยงรวม น้ำ อาหาร จั่งซี้ มันก็ขวดผม ลงตู้ก็กิน กินไวๆ ดื้อ เป็นแม่ที่ดื้อมากๆ อยากเล่นแต่กล้อง กัดได้บาดนี้ นั่น กัดแล้วพี่น้อง โอ้ เขียดบาดเบิดเลย ตัวผู้ มีลูกรุ่นเดียว แต่ว่าก็โอเคอยู่ บ่าวมีแฮงย่านออกหลายสุดอยู่พี่น้อง บ่าวมีแฮงย่านออกหลายสุดอยู่พี่น้อง มันบ่เห็นเฮา มันบ่เห็นเฮา มีสมาชิกท่านหนึ่งแนะนำมาว่า คันบ่ใจเลี้ยงหนูบ่ได้ คันบ่ใจเฮ้ออีหยังนี่เลี้ยงหนูบ่ได้ ได้ครับ คนบ่ใจก็เลี้ยงได้ บ่าวมีบอกเลย ขอให้มีต้นทุน มีต้นทุนแล้วก็มีความเอาใจใส่ เท่านั้นครับ มันบ่เกี่ยวกับใจบ่ใจหยังเลย ใจฮักแม่น มันก็มีความฮักนั่นแหละ เจ้าว่าลางเทื่อบ่าวมีสิเอาหนูออกนี่ บ่าวมีไปขาย บ่าวมีทำใจลำบากลำบากอยู่ ว่าเฮาต้องฆ่ามัน บาดไอ้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ใหม่ครับ บ่าวมีสงสัยว่าบ่าวมีเอาตัวแม่มาใส่กันดีอันนี้ นี่บ่าวมีเอามาใหม่นี่ บ่าวมีคิดว่าเป็นตัวผู้อยู่ แต่ว่ามันคือตัวแม่พี่น้อง เนี่ย มันคือตัวแม่ คือตัวแม่ อันนี้เป็นตัวแม่เลือดธรรมชาตินี่ อันนี้เลือดร้อยเลยครับเด้อ นี่ นี่เลือดร้อยพี่น้องนี่ แต่ว่าตัวนี้บ่าวมีสงสัยว่าเป็นตัวแม่คือกันบาดนี่ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะพี่น้อง ประเด็นสำคัญ นี่น้ำ น้ำให้อย่างดี เนี่ย มันสิเป็นตัวแม่หรือตัวผู้พี่น้องแนวนี้ สงสัยเป็นอย่างยิ่ง เอ๊ะ มันจั่งใดดี เอา ถ้าเบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะ 2-3 เดือนได้ลูกกะโอเค คันบ่ได้ลูกหาตัวผู้ได้ บ่าวมีว่าแม่นตัวผู้ มักเล่น จั่งว่าบ่าวมีเก็บไว้ มักเล่นพี่น้อง เอา มาถึงบ่อนี่ คือ ประเด็นสำคัญบ่อนี่เป็นหยังจั่งเอาไม้คัดไว้ที่พี่น้อง ให้เห็นแบบเต็มๆเลยนี่ บ่าวมีเอาไม้คัดไว้นี่ นี่ บุกน้ำมันสิดึงบุกน้ำถิ่มตลอดเลย บ่อนี่เป็นบ่อที่ดื้อ ดื้อแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้ละเฮา อาหารดี นี่ก็ธรรมชาติเลือดร้อยพี่น้องนี่ ไอ้ที่แมบอยู่นั่นคือธรรมชาติเลือดร้อยเด้อครับเด้อ บ่ยอมออกลูก ตัวแม่ห่างมากับมือ ย้ำเด้อครับ ห่างมากับมือ แต่ว่าบ่ยอมออกลูก บ่อนี่บ่มีลูกเลย แล้วบ่าวมีเปลี่ยนตัวผู้ให้แล้วนี่ เปลี่ยนตัวนี้มาเนาะครับเนาะ เปลี่ยนตัวนี้มาเป็นตัวผู้ แล้วก็บ่แน่ใจว่ามันสิออกลูกให้บ่ คันบ่ออกก็แสดงว่าเฮาต้องเอาตัวแม่ออกพี่น้อง นี่ตัวผู้ใหม่เด้อครับเด้อ พ่อพันธุ์ใหม่ นี่ แล้วก็นั่น หนูธรรมชาติที่หมูบอยู่นั่น ธรรมชาติของมันเลยละ มันสิระแวงตัว อันนี้ เลี้ยงผสมเบิ่ง อันนี้เป็นแม่ฟาร์ม ก็คือหนูสามตัวนี่ เฮาลองอยู่ด้วยกันบ่ได้ลูกจักเทื่อพี่น้อง บ่ได้ลูกจักเทื่อเลย แล้วประเด็นสำคัญคือ คันหนูบ่ได้ลูก เฮาสิเอาไว้เฮ็ดหยัง แม่นบ่ครับพี่น้อง บ่ว่าเป็นบ่าวดีผู้สร้างลุงผู้ที่เขาเลี้ยงมาแบบโชกโชนแล้ว เขาแนะนำให้กำจัดออก แต่บ่าวมีเพิ่นเลยโตนนี่แล้วล่ะพี่น้อง จั่งใดดี นี่แหละครับ คนเลี้ยงหนูนี่มันต้องคิดออกคิดเข้า ตั้งอยู่ความเลยโตนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอบคุณทุกเลยทุกกติกาตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง บ่าวมีก็เข้าป่าเก็บเห็ดมาตั้งตี 3 พุ้นละ แล้วก็มาจบอยู่นี่แจ้งแล้วบาดนี้ อันนี้ตี 5 กว่า บ่ทัน 6 โมงดอกพี่น้องนี่ เห็นจังซี่อย่าสิไปว่า 6 โมงเด้อครับเด้อ บ่แม่น อยู่บ้านบ่าวมีมันแจ้งไว อันนี้ดีอยู่นี่ บ่ สังเกตว่าปุกน้ำบางๆ เนี่ย เอาตั้งซื่อๆ มันบ่เอาถิ่ม มันกินแล้วมันก็ไคอยู่ แต่ว่าแม่ธรรมชาติตัวนี้นี่ออกลูกดีพี่น้อง นี่แม่ธรรมชาติเลือด 100 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง นั่นลูกสองหุ่น สังเกตง่ายๆ เลยเด้อครับเด้อ นั่นลูกสองหุ่น แต่ว่าบ่าวมีก็สิแยกนั่นละ พอซุมนั่นปานม บ่าวมีสิแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก มาใส่บ่อนี่เนาะครับเนาะ นี่ มาใส่บ่อที่ว่างนี่ไว้ ก็ถ้าเบิ่งกัน เพราะว่าหนึ่ง สอง สาม กะอาหารก็สิได้แยกมาพี้อีกปุกหนึ่ง ฝากฟาร์มหนูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ เอา ไปเบิ่งหนูตัวนี่ บ่าวมีเลยโตนน่ะ นี่ครับ บ้วยไอ้นี่ก็ฉี่ใส่อาหารล่ะ เนี่ยมันมักถมลูกมั่วๆ เมียๆ นี่ นี่แม่พันธุ์เห็นบ่ ลูกกินนมอยู่นั่น เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม